แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้กรุงไทยมีข่าวมาอัปเดตนะคะ หรือมีข่าวมาแจ้งเพื่อทราบนะคะ โดยที่เพจกรุงไทยแคร์ได้โพสต์นะคะว่า เพื่อยกระดับการให้บริการธนาคารจะทำการปรับปรุงกรุงไทย Next Application ในวันที่ 7 มีนาคม 2564 เวลา 00.30 ถึง 06.00 น.ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ด้วยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรุงไทย Contact Center 021111111 ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ อัปเดตล่าสุดจากเพจกรุงไทยแคร์นะคะ อย่าลืมนะคะวันที่ 7 มีนาคม 2563 ธนาคารจะทำการปรับปรุงกรุงไทย Next Application นะคะสำหรับใครที่ใช้แอปนี้อยู่นะคะ